โอ้ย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 ทำอะไรอย่างนั้นโอ้ยทำไมสองขาห่างๆไว้นะหนาวเอ้ย เอาเอาฮึบโอ้วโอ้ว เอาเอาเอาอะไรอ่ะเอาเอา เออ เออเขี่ยทิ้งด้วยนะ นี่แบบว่าไม่ได้จะแบบอันนั้นนะคะแม่แบบเขี่ยน้องออกน่ะอย่างเงี้ยน้องกวน น้องอยากหยอกน้องหยอกแต่พี่ไม่หยอกไง น่ะพี่ทั้งบ่นทั้งด่าน้องก็ยังไม่หยุดอีกอะหัว <laughs> จูหลบลูกหนาวจะโชว์พลังวันเนี้ย มาดูมวย <laughs> หนาว แม่บอกว่าอย่าไปแกล้งพี่ปุ๊กหนาว เออ <laughs> ใครก็ได้ ปุ๊กไม่ไหวแล้วนะ ปุ๊กไม่ไหวกับน้องแล้วนะ ปุ๊กไม่อยากเล่นแล้ว อะ <laughs> ไปแล้ว ไปตั้งหลักก่อนไปตั้งหลักก่อนค่ะแม่ไปไปตั้งหลักก่อน ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปตั้งหลักก่อนไปแล้ว อ้าวมาอีก แม่วาบอกว่าใจเย็นๆปุ๊กปุ๊กใจเย็นๆอ้าวอ้าวเขี่ยน้องออกนะคะแม่หนาวดื้อเอาดู บาทาไร้เงาไปอีก โอ้ยพี่ปุ๊ก แม่เอ๊ะ ยายดุแล้วเด้อ ยายเขาเห็นหลานเขาเจ็บไม่ได้นะเขาแบบ <laughs> พี่ปุ๊กตกใจเลย โอ้ยปุ๊กบอกว่าปุ๊กไม่ได้ทำ <laughs> ปุ๊กออกตัวก่อนเลยค่ะแม่หนาวแกล้งปุ๊กแม่ดาวหนาวแกล้งปุ๊กก่อนน้องแกล้งปุ๊กสวัสดีครอบครัวน้องจูสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะอ้าวเฮ้ยฮึด ฮึด <laughs> ท่าดกก้นของน้องจู นี่นะคะแม่เดี๋ยวดูใกล้ๆ น้องก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะแม่ดู ลุกถีบไปค่ะ โอ้เบาๆลูก ดู เนี่ยน้องก็แบบทั้งถีบทั้งเตะก็ยังไม่ไปอะถีบไปอีกนึงนะ ยังไม่แม่ดู จะซูมให้แม่ดูก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โมโหแล้วโมโหแล้ว มีหัวทิ่มหัวตามขู่น้องมาสิมาสิมาสิ อันนี้ไม่ใช่พี่ปุ้ยถึงบอกแล้วอันนี้ไม่ใช่พี่ปุ้ย อะยังอีกดูน้องก็แบบน้องไม่ธรรมดาแน่พี่ปุ๊กเขาไม่เล่นบอกว่าพี่ปุ๊กเขาไม่เล่น ดูความมึนของลูกชายดูหน้าตีมึนไปอีกแม่ดู พี่เลี้ยงจะลาออกแล้ว พี่เลี้ยงจะลาออก <laughs> พี่เลี้ยงคลุ้มคลั่งแล้วนะเอา ไม่ไหวละเอาพี่เลี้ยงคลุ้มคลั่งไปอีก โอ้ยโอ้ย แสบมากค่ะแม่กันดู เนี่ย พี่ปุ๊กคือแม่เลี้ยงของต้นหนาวใช่ไหม นี่แหละเลี้ยงน้องด้วยลำแข้งนี่แหละ นี่แหละโมโหแล้วนะอ้าวพี่ปุ๊กโมโหแล้ว โมโหนะคะแม่ เรื่องนี้จูจะไม่ยุ่งจูบอก เรื่องนี้จูจะไม่ช่วย สวัสดีค่ะ ขำพี่ปุ๊ก พี่เลี้ยงพี่หนาว พี่เลี้ยงที่แบบว่าเลี้ยงด้วยลำแข้งนะคะแม่ โอ้ หนาวเอ้ยหนาวก็ไม่ยอมนะหนาวก็แบบดูใครแม่ ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ไม่มีอะไรคือแบบ ยั่วโมโหพี่เขาเฉยๆนี่แหละ แล้วก็ให้ยายด่า แล้วยายก็ด่าพี่ปุ๊ก บอกว่าพี่ปุ๊กแกล้งน้องอีกอ่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณแม่ SP ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้แชร์ให้จูเข้ามาก็ ฝากแชร์ก่อนเลยนะ ยายบ่นอะไร แม่ดาวบ่น เอาอะไรของหนู แล้วก็เลยรถติดอีกค่ะแม่รถติดมาก วันนี้รถติดกว่าจะออกจากเชียงใหม่นี่คือรถติดมาก โอ้ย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 ทำอะไรอย่างนั้นโอ้ย สวัสดีปีใหม่จากครอบครัวเด็กอ้วนแม่ออนบอกสวัสดีค่ะ คุณแม่บุญพาคุณแม่ออนค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะแม่แม่เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ พี่ยังไม่รู้ท่าเซ็กซี่ของอ้ายอย่าพึ่งแม่มา ท่านี้ไม่รู้แบบว่าเอามาจากไหนนะคะแม่ใครสอนเอาอีกละ ท่าคันก้นก็มีท่าแบบดกก้นก็มีนะคะแม่ไม่เบานะ เริ่มต้นใหม่ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีหนาวลูกทำไมหนาวไปเปิดงาใส่เขาอย่างนั้น แม่ น้องนี่ก็ใช่ย่อยนะคะแม่ขนาดยังไม่มีงานนะแบบว่าตั้งท่าเปิดงาใส่พี่รอแล้ว หยอกเรื่องแบบท้าตีท้าต่อยเขาเดี๋ยวดูตัวเล็กของเรา สวัสดีคุณแม่มณีรัตน์ค่ะ สวัสดีจารุฟ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะ สวัสดีคุณแม่มณีรัตน์คนสวยด้วย คิดถึงจูไหมเอ่ย แม่รินสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านสวัสดีแม่รินคนสวยด้วยนะ ต้นปีกันเลยนะคะแม่ค่ะมีโชคมีลาภ ต้นหนาวนี่ไม่กลัวใครจริงๆใครแม่ขอบคุณแม่รินแล้วยังหนาว นะเอ๊ะ เขาจะมาก่อใครแล้วนะเอ้า ขอบคุณแม่ลินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแม่การ สวัสดีหมูหมีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเราเจอกันแต่แบบว่า ในคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ในคลิปเลยนะคะแม่แม่ค่ะ โปรไฟล์น่ารักมากนี่คือจูใช่ไหม อันนี้คือจูใช่ไหมคะแม่การ <laughs> ยิ้มหวานเลยจูเนี่ย สวัสดีแม่ลุงจ้าครอบครัวหมูจูคนสวย สวัสดีค่ะแม่ลุง สวัสดีค่ะน้องฟ้าคนสวยสวัสดี ป้าแต๋วด้วยเด้อ สวัสดีทุกท่านนะคะแม่สวัสดีทุกท่านเลย แม่มณีรัตน์บอกว่าให้หมูเหมือนเดิม รักหมูเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ คุณแม่มณีรัตน์ค่ะน่ารักมากๆเลยขอบคุณทุกท่านที่ ยังอยู่กับน้องจู จนถึงปีพ.ศ. 2566 นะคะแม่ค่ะที่ยังอยู่ด้วยกันทุกปีเหมือนเดิมขอบคุณนะคะแม่ค่ะเราจะ ดูน้องจูเติบโตเป็นสาวเป็นหนุ่มไปด้วยกันกับหมูหนาวนะคะแม่อยู่เป็นกำลังใจให้หมูหมีไปนานๆนะคะ ขอบคุณคุณแม่มณีรัตน์ด้วยที่เมตตาเอ็นดูน้องจูตลอดเลยขอบคุณทุกท่านที่ยังรักแล้วก็เมตตาครอบครัว น้องจูเนียร์นะคะแม่ขาอยู่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวไปนานๆนะคะ ใช่ค่ะแม่กันบอก หนูก็ว่าอยู่ทำไมใครสวยเหมือนจูแท้หนาว หมูจูกับต้นหนาวตัวเท่ากันเลย คุณแม่ธนาพรบอกเท่ากันแล้วค่ะแม่ดีไม่ดีพี่หนาวจะสูงกว่า เมื่อวันก่อนมา2 วัน2 คืน 3 วันค่ะแม่กลับแล้วโดนลูกถีบไปแล้วอ่ะ หนาวเอ้ยหนาวอย่าเพิ่งเปิดมวยลูกอ่ะ ดูค่ะแม่เอาเข้าไป มันใช่ไหมแม่แม่ก็ดูเอาอย่างนี้แหละ อย่างนี้เลยนี่ เอา พี่จูนี่แบบเรื่องท้าตีท้าต่อยพี่จูจะไม่ยุ่ง สวัสดีค่ะ คุณแม่ราชนีต้นหนาวจอมซ่านี่กวนพี่ปุ๊กอยู่นี่นะคะแม่ กวนพี่ปุ๊ก นุ่น โอ้ หนาวอันนี้ไม่ใช่พี่ปุ้ยนะหนาวนะ <laughs> เรื่องยั่วโมโหเขานี่แบบว่าไว้ใจพี่หนาวดูใครแม่ดูอ่ะถีบอีกรอบนึง เอาเขี่ยน้องออกนะคะแม่หนาวดื้อเอาดูบาทาไร้เงาไปอีก โอ้ยพี่ปุ๊ก เอ๊ะยายดุแล้วเด้อ ยายเขาเห็นหลานเขาเจ็บไม่ได้นะเขาแบบ <laughs> พี่ปุ๊กตกใจเลย โอ้ยปุ๊กบอกว่าปุ๊กไม่ได้ทำ <laughs> ปุ๊กออกตัวก่อนเลยค่ะแม่แม่หนาวแกล้งปุ๊กแม่ดาวหนาวแกล้งปุ๊กก่อนน้องแกล้งปุ๊ก ดูพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กแก้ตัวไว้ก่อนเลย สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ กับกมลรัตน์ด้วยนะคะสวัสดีหมูจู คิดถึงจังเลยกินข้าวหลามแซ่บบอ อร่อยค่ะแม่แม่ค่ะคิดถึงนะ ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านด้วย นานพี่ปุ๊กบ่นแล้ว อะไรก็ดุแต่ปุ๊กน้องดื้อ พี่ปุ๊กไม่เล่นแล้วนะพี่ปุ๊กแบบว่าโดนยายดุแล้ว พี่ปุ๊กแบบว่าโดนแม่ดาวดุพี่ปุ๊กไม่อยากเล่นละ น้องก็ยังไม่ยอมโอ้ยไม่เอาแล้วพี่ปุ๊ก <laughs> ไม่เล่นแล้วพี่ไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวยายตีพี่ปุ๊ก อะ น้องก็ไม่ใช่ธรรมดานะใครแม่ดู ลูกถีบไปค่ะ ปุ๊กเบาๆลูก ดู เนี่ยน้องก็แบบ อย่างนี้แหละค่ะแม่ดูเนี่ย คือ ปุ๊กก็ไม่ใช่ว่าอยากจะแบบแกล้งน้องนะน้องไม่เบาใครแม่ดู พี่เขาไม่อยากเล่นแล้วนะ พี่เขาแบบบ่นแล้วว่าไม่เล่นแล้วหนาว ยังอีกยังอีก ไซก้นเขาอยู่นั่นแหละ เรื่องไซก้นเขานี่ยัง ทั้งถีบทั้งเตะก็ยังไม่ไปอะถีบไปอีกนึงนะ ยังไม่แม่ดู จะซูมให้แม่ดูก่อน นี่นะคะแม่เดี๋ยวดูใกล้ๆ อันนี้ไม่ใช่พี่ปุ้ยถึงบอกแล้วอันนี้ไม่ใช่พี่ปุ้ย อ่ะยังอีกดูน้องก็แบบน้องไม่ธรรมดาแน่พี่ปุ๊กเขาไม่เล่นบอกว่าพี่ปุ๊กเขาไม่เล่น ดูความมึนของลูกชายดูหน้าตีมึนไปอีกแม่แม่ดู <laughs> ฮะ นั่นพี่ปุ๊กเขาไม่อยากเล่นแล้ว นู่นนู่น <laughs> สวัสดีแม่สายสมรด้วยนะคะแม่สายสมรบอกว่าเปิดร้านให้พี่นาวอีก2ตะกร้าครอบครัวหมูจูอีก2ตะกร้าขอบคุณคุณแม่สายสมรมากๆนะคะ อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะคุณแม่ค่ะขอบคุณคุณแม่สายสมรครับขอบคุณแม่เร็ว หยอกพี่ปุ๊กอยู่นั่นแหละ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณแม่อย่างเนาะคุณแม่พรชัยหรือเปล่าคะสวัสดีปีใหม่ครอบครัวลูกสาวจูต้นหนาวสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณแม่ค่ะ แสบมากค่ะแม่กันดู เนี่ย พี่ปุ๊กคือแม่เลี้ยงของต้นหนาวใช่ไหมนี่แหละเลี้ยงน้องด้วยลำแข้งนี่แหละ นี่แหละโมโหแล้วนะอ้าวพี่ปุ๊กโมโหแล้ว โมโหนะคะแม่ เรื่องนี้จูจะไม่ยุ่งจูบอกเรื่องนี้จูจะไม่ช่วย สวัสดีค่ะ ขำพี่ปุ๊กพี่เลี้ยงพี่หนาว พี่เลี้ยงที่แบบว่าเลี้ยงด้วยลำแข้งนะคะแม่ โอ้ หนาวเอ้ยหนาวก็ไม่ยอมนะหนาวก็แบบดูใครแม่ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องสายด้วยนะคะมาแล้วแม่ฟ้าสวัสดีค่ะต้นหนาวมีความสุขที่กวนพี่ปุ๊กให้โกรธชอบมากค่ะแม่ลุงเรื่องแบบยั่วโมโหพี่ๆนี่คือไว้ใจต้นหนาวตั้งแต่พี่ปุ้ยแต่ว่าพี่ปุ้ยจะมีความอดทนสูงมากคือจะแบบใจเย็นใจเย็นดังสายน้ำถ้าเป็นพี่ปุ้ยแต่ถ้าพี่ปุ๊กนี่คือดู เรื่องยั่วโมโหพี่ๆเขานี่ดู แล้วก็ตีมึนด้วยนะ ชอบเป็นกระสอบทรายเหรอพี่หนาวฮะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ไม่มีอะไรคือแบบ ยั่วโมโหพี่เขาเฉยๆนี่แหละแล้วก็ให้ยายด่า <laughs> แล้วยายก็ด่าพี่ปุ๊ก บอกว่าพี่ปุ๊กแกล้งน้องอีกอ่ะ อ้าว ยังนะให้แม่ยังอีกยัง ยังไม่หยุดอีก นี่ ถ้าไม่สองขาห่างๆไว้นะหนาวเอ้ย เอาฮึบปัวปัว เขี่ยทิ้งด้วยนะ นี่แบบว่าไม่ได้จะแบบอันนั้นนะคะแม่แบบเขี่ยน้องออกนะอย่างเงี้ยน้องกวน น้องอยากหยอกน้องหยอกแต่พี่ไม่หยอกไง น่ะพี่ทั้งบ่นทั้งด่าน้องก็ยังไม่หยุดอีกอะพัว <laughs> จูหลบลูก น้องจูหลบ <laughs> จูโดนลูกหลงละ หมูหลบก่อนลูก อ้าวโอ๊ย จูหลบลูกเห็นไหมจูโดนลูกหลงละ โอ๊ย หนาวโชว์ skill เหรอคะวันนี้ เอาหนาวไปเก็บใส่กล่องก่อนได้ไหมคะแม่เปรี้ยวดูยั่วโมโหพี่เขาดิเอา เดี๋ยวสักแป๊บ หมูจูก็โดนลูกหลงหมูจูถอยเลย แม่ว่าอย่าไปใกล้ หนาวจะโชว์พลังวันเนี้ย มาดูมวย <laughs> หนาว แม่บอกว่าอย่าไปแกล้งพี่ปุ๊กหนาว พี่ปุ๊ก ใครก็ได้ ปุ๊กไม่ไหวแล้วนะ ปุ๊กไม่ไหวกับน้องแล้วนะ ปุ๊กไม่อยากเล่นแล้ว อะ <laughs> ไปแล้ว ไปตั้งหลักก่อนไปตั้งหลักก่อนค่ะแม่ไปไปตั้งหลักก่อน ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปตั้งหลักก่อนมาอีกแล้ว อ้าวมาอีก แม่วาบอกว่าใจเย็นๆปุ๊กปุ๊กใจเย็นๆ มีวิ่งไปตั้งหลักก่อนด้วยนะ จูหลบลูกจูเรื่องนี้อย่าไปยุ่ง ปล่อยเป็นเรื่องของหนาวเถอะเอ้ายังอีก อ้าวเรื่องนี้จูจะไม่ยุ่งจูวิ่งจูไปหลบก่อนเพื่อนใครแม่ดู โอ้ยโอ้ย พี่เลี้ยงโมโหแล้วเด้อพี่เลี้ยงโมโหแล้วพี่เลี้ยงคลุมคลั่งแล้ว หนาวไม่เอาลูกหนาวอย่าไปแกล้งพี่เขา นิสัยไม่ดีหนาวนี่ชอบยั่วโมโหพี่จูหลบลูกจูถอยก่อน น้องจูรีบถอยเลยค่ะแม่ จูไปเอ๊ะ แน่ยายด่าอีกละ ไปละโดนยายด่าไปแล้วอ้าวเห็นไหมยายด่าเลย ขอบคุณพี่อีทด้วยนะคะสำหรับรางวัลพี่เลี้ยง นี่ใจเย็นสุดแล้วค่ะพี่อีทนี่คือใจเย็นสุดแล้ว ถ้าแบบ เอาแบบจริงๆนะถ้าแบบจะทำน้องจริงๆคือแบบน้องนู่นแหละเข้ารั้วไปแล้ว พี่เลี้ยงแบบ โอ้ยเลี้ยงไปบนไป พี่เลี้ยงบ่นแล้วนะคะแม่พี่เลี้ยงบ่นแล้วขอบคุณพี่อีทด้วย ขู่แล้วนะมีขู่น้องด้วยนะ มาสิปุ๊กบอกมา จะเพี้ยก้นเลย พี่เลี้ยงจะลาออกแล้ว พี่เลี้ยงจะลาออก พี่เลี้ยงคลุ้มคลั่งแล้วนะเอา ไม่ไหวแล้วเอาพี่เลี้ยงคลุ้มคลั่งไปอีก โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาแล้วเด้อ พี่เลี้ยงจะลาออกแล้วใครจะเลี้ยงนาวเนี่ย พี่เลี้ยงอย่าเพิ่งลาออก หนาวพี่ปุ๊กจะลาออกจากการเลี้ยงหนาวแล้วนะ เออ เออมีบัสหนาววิ่งหนี ยั่วโมโหใครแม่ไปยั่วโมโหเขาแล้วก็วิ่งหนีดูดูเดี๋ยววนมาอีกเดี๋ยวมาอีกใครแม่เดี๋ยวมาอีก ไปก่อน ไปหลบก่อน พี่ปุ๊กกำลังโมโห เบี่ยงแล้วเอ้ยดูดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย โมโหละโมโหละ มีหัวทิ่มหัวตามขู่น้องมาสิมาสิมาสิ หนาวลูกพี่ปุ๊กโมโหแล้วนะไม่เอาลูกพอแล้ว ไม่เอาลูกจูหลบ จูหลบนี่ดอกนี้แม่นนะจูนี่แหละ ตรงขาพอดีเลยหลบเร็ว พี่เลี้ยงโมโห <laughs> รางวัลต้องเข้าพี่เลี้ยงแล้วนะคะแม่แม่จูถอยลูก พี่จูถอยก่อน ขู่แล้วนะอันนี้คือความ <laughs> น้องวิ่งหนี <laughs> เอาจริงแล้วนะ หนาวหนาวไปก่อนเพื่อนเลยไหนคนยั่วโมโหนะฮะ เปล่า เปล่ากลัวค่ะพี่ไปกินนม <laughs> เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวดูเดี๋ยวไปกินนมแล้วจะทำยังไงเดี๋ยวไปกินนมก่อน แม่ พี่เลี้ยงขู่แล้วเด้อ อ่ะไปกินนมก่อน อ่ะกินนมก่อน วันนี้อากาศหนาวไหมคะน้องฟ้าอากาศเย็นค่ะไม่เปรี้ยวหนาวหนาวเหมือนกันหนูใส่เสื้อแขนยาวแล้ว อ้าว อ้าวพี่เลี้ยงโมโหจริงๆแล้วนะ เห็นใจหนูเห็นใจพี่ปุ๊กตอนนี้ค่ะแม่ลิน คือหนูเห็นใจพี่ปุ๊ก เอาจริงแล้วนะพี่ปุ๊กบอก <laughs> จูก็จูเถอะจูก็ดีพอจู อ้าว อ้าว ไหนคนทำให้โมโหไปกินนมใครแม่ <laughs> ปะทะกันปะทะเดือดมาเร็ว หมุนหน่อยนี่พี่ปุ๊กอยู่นี่มาแล้วใครแม่มาแล้วไปแล้วกินนมเสร็จ กินนมเสร็จไปอีกไปต่อมาแล้วพี่ปุ๊กหันมาแล้ว มาอีกแล้ว พี่จูก็ขู่เหมือนกันพี่จูว่าใจเย็นๆพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กใจเย็นๆนะ มาแล้วเด้อกินนมก่อนจิบปากจิบคออยู่อะ นักมวยหาวนอนอีกอ้าวง่วงนอน <laughs> มีหาวด้วยนะ อ่ะ ใจเย็นๆค่ะตอนนี้คือออยเขาเรียกอะไรนะ ออยเขาเรียกอะไรนะออยเอาพี่ปุ๊กก่อน เดี๋ยวพี่เลี้ยงจะลาออกค่ะแม่แกล้งพี่เลี้ยงนานเดี๋ยวพี่เลี้ยงจะลาออก ฝ่ายแดงง่วงฝ่ายแดงหาวนอนไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวมาดูจะทำยังไงอีกทีนี้ ปรึกษากันก่อนปรึกษาพี่จูก่อน เอ้าพี่จูว่าอย่าแกล้งพี่ปุ๊กเลย <laughs> นอนนอน กินนมเสร็จแล้วนะคะ ยังทำแบบเนียนๆก่อน ทำแบบตีเนียนก่อน เดี๋ยวให้พี่ปุ๊กใจเย็นก่อนนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ จูถอยก่อนเพื่อน <laughs> จูโดนลูกหลงจูถอยก่อนเพื่อน มาซบขาก่อนอ่ะเอาใจพี่ปุ๊กก่อนเดี๋ยวพี่ปุ๊กลาออก ไม่มีใครเลี้ยงอีก ตุน จูไปหาแม่มาแล้วอ่ะ ตีหน้าเศร้าก่อนขอโทษพี่ปุ๊กแล้วยัง ขอโทษพี่ปุ๊กแล้วยังอ่ะ ชอบแบบว่าไปมุดพุงเขาค่ะแม่ รู้สึกว่า มีแบบ แกล้งเขาแล้วก็ไปแบบ อ้อนเขาอีกค่ะแม่ลินไปอ้อนก่อนเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะโกรธจริงๆเดี๋ยวไม่มีแบบ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยง โอ้ตายละ ทำไงทีนี้ ขอโทษพี่ปุ๊กว่ะ นาวขอโทษพี่ปุ๊กแล้วยัง เห็นไหมพี่ปุ๊กงอนแล้วนั่นพี่ปุ๊กงอนจริงๆแล้ว พี่ปุ๊กงอนแล้วนะ
เฮ้ยเล่นมืดปื้อเปื้อน
พี่ปุ๊กเขาโกรธจริงๆค่ะแม่ไม่คุยเลย
สภาพไปอาบ
ไม่คุยกับหนาวแล้ว
เออไป
หนาวแกล้ง
รีบบ๊อบไปอาบ
หนาวแกล้งพี่ปุ๊ก
ไปหารองเท้าไว้ไปอาบน้ำ
หนาวแกล้งพี่ปุ๊กเหรอลูก
เอาไปก็ได้
ฮะ
แม่เบียร์
หนาวแกล้งพี่ปุ๊กเหรอ
เขาไม่ดี นี่ใส่ถุง
ไปอ้อนพี่ปุ๊กก่อน สวัสดีทั้ง 458 ท่านนะคะแม่ๆค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยเด้อเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะแม่ๆ มาเร็ว หนาว พ่อจ๋าพี่ตุลาขึ้นมาแล้วยัง ออนพี่ปุ๊กก่อน มีไปอซอด้วยนะ ตบหัวแล้วลูบหลัง ไปอ้อนพี่ปุ๊ก ชอบแกล้งพี่ๆค่ะแม่ๆบางทีก็พี่ปุ้ย บางทีก็แกล้งพี่ปุ้ย วันนี้แกล้งพี่ปุ๊ก ชอบไปหยอกพี่ๆเขา บางทีก็ หยอกพี่ปุ้ย แต่พี่ปุ้ยไม่เท่าไหร่ พี่ปุ้ยยังทน พี่เขาโมโหแบบอย่างแรงเลยค่ะแม่ๆเมื่อกี้ เอ้า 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 อะไรอ่ะ เอ้า เอ้า ท่ากระดกก้นของหมี เอาอีกแล้ว ถอยเด้อจู เดี๋ยวโดนลูกหลงเขาอีก เดี๋ยวก็โดนลูกหลงพี่ๆอีก ไหนเต้นก่อน ดึงๆก่อนเร็ว ดึงๆก่อน สวัสดีคุณแม่ทิติรัตน์ด้วยนะคะ สวัสดีครอบครัวน้องจู สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ อ้าว เฮ้ย ฮึด ฮึด ท่าดกก้นของน้องจู พ่อจ๋ายัง ไปหาพี่ตุลา หาพี่ตุลาขึ้นมานะคะ แม่แม่ค่ะ <coughs> หนาวพอแล้ว ไม่เอา พี่ปุ๊กเขาไม่เล่นแล้ว เสน่ห์ของบ้านที่มีเด็กผู้ชาย เขามีแต่สาวๆไงแม่ลิน อันนี้ก็แบบโอ้ย ตัวป่วนของบ้าน นมถึงแล้วยัง ถึงแล้วค่ะ คุณแม่ทิติรัตน์คะถึงแล้ว ยังไม่ได้มัมมัมเลย เดี๋ยวต้องรอพ่อจ๋ามาก่อน ถึงแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ทิติรัตน์สำหรับนมไวตามิล เด็กๆด้วยนะคะ 3 ลังเลย ขอบคุณค่ะ